วิธีการปรับปรุงแก้ไขนะผังที่เป็นรูปภาพนะ วิธีการทำแบบนี้ก็คือหนึ่งไปที่คำว่าแก้ไขหน้าก่อน ปกติเราจะแก้ไขที่ตรงนี้นะ แต่คราวนี้เราไม่ใช้ละ เราจะไปที่คำว่า edit with Elementor นะกด edit with Elementor พอเรากด edit แล้วเนี่ยจะมีเครื่องมือด้านข้างแบบนี้ให้ใช้นะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะออกก่อนนะเดี๋ยวพี่ก็จะออกก่อน พอออกแล้วเข้ามาหน้าเดิมนะ คราวนี้เวลาเราจะแก้เนี่ย เรากดตรงนี้ได้เลยคำว่า edit Elementor ตอนแรกมันจะกดไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียกใช้ Elementor คราวนี้เราเรียกใช้แล้ว มันจะกดตรงนี้ได้เลย แล้วหน้าอื่นๆก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันนะ เพื่อสามารถ edit with Elementor ได้นะ คราวนี้กด edit with Elementor เลยนะพอกดแล้วก็จะขึ้นหน้านี้ได้ทันที ขั้นตอนต่อมานะ เดี๋ยวเราจะไป copy หน้าที่ทำไปแล้วนะครับ เช่นหน้านี้ทำไปแล้วก็คือหน้าสมาชิกองค์สภาองค์กร บริหารส่วนตำบลนะ คราวนี้เราก็กด edit with Elementor เหมือนกัน เราจะเอาข้างบนมา เห็นไหมเราจะเอาข้างบนตรงนี้มาให้เรากด copy ข้างบนนี้เลย ตรงนี้ copy ข้างมา เพราะว่าไอ้ส่วนตรงเนี้ยที่ชี้อยู่อ่ะ มันคือส่วนข้างบนนี้ มันคือกรอบเห็นไหมมันมีขีดสีชมพูอยู่ มันคือกรอบตรงนี้ เราจะกรอบนี้ไปใช้เลย กดคลิกขวา copy แล้วกลับไปที่หน้าของเรานี้ ให้เรากดไปที่จุดตรงนี้เลย6จุดนะ คลิกขวา แล้วกดวาง มันจะอยู่ข้างล่าง มาแล้ว ไม่ใช่ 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 ลบทิ้งก่อน ให้เรามาวางที่ตรงนี้ เห็นไหมมันเขียนว่า dash widget here ให้เราคลิกขวา เรากด paste จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วเรากดคลิกซ้ายค้างไว้ ลากไว้ข้างบน จะได้แบบนี้มา คราวนี้อันนี้เมนูอะไร ฝ่ายข้าราชการการเมืองใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเป็น ฝ่าย ข้าราชการการเมือง ข้างล่างนี้ก็จะเป็นหัวข้อโครงสร้างอบตคือนี้นะ ข้างบนคือหัวข้อใหญ่เลื่อนมา โอเค เสร็จแล้วกดอัปเดต คราวนี้ก็จะเสร็จแล้ว ต่อมาเนี่ยเราจะเปลี่ยนผังใหม่ สร้างผังใหม่ วิธีการทำแบบนี้ก็คือกดบวกตัวนี้ กดบวก แล้วกดบวกตัวนี้ทีนึง มันจะมีให้เราเลือก2ส่วน 3ส่วน 4ส่วน 5ส่วน 1ส่วนเต็มไปหมดเลยนะ แล้วแต่เราจะทำนะ เมื่อกี้เราทำเนี่ยเราทำแค่1ส่วนถูกไหมเป็น1รูป1รูปเราทำ1รูปก่อนนะ1รูปก็คืออันนี้ วางเลย พอวางเสร็จแล้วเนี่ย คือถ้าเป็นหนึ่งรูปอะเรามาวาง เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเลือกคำว่าpicture image box search ตรงนี้นะ search ตรงนี้คำว่า image box จะเจอคำว่า image box เอา image box มาวาง จะได้แบบนี้ขึ้นมานะ เสร็จแล้วเนี่ยก็คลิกที่ตรงนี้เพื่อแก้ไข image box ดินสอนะ image box ตัวนี้เราก็ใส่รูปเลยเราก็กดตรงนี้เลย กด choose image ตรงนี้ แล้วก็กด upload ไฟล์ เสร็จแล้วก็เลือกไฟล์ เราก็กดเลือก อัปโหลดเสร็จแล้วเรากดเลือกตรงนี้ ได้รูปแล้ว คราวนี้เราก็ย่อหน่อย ไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ ประมาณนี้นะ นี่ ต่อมาชื่อ ชื่อเราเอาไว้ตรงสีเหลืองแล้วกันนะ ชื่อไว้ตรงสีเหลือง สีเหลืองก็คือตรงนี้ title เราวางได้เลย ต่อมา description ก็ใส่หน้าที่ตำแหน่งแล้วก็เบอร์โทร โอเค ใส่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้มันจะมีตรงนี้มันห่าง เห็นไหมมันห่าง ก็มาที่ image box ก่อน มาที่สไตล์ก่อนนะ เราเลือก image เนี่ยตรงเนี้ยให้เหลือศูนย์เลยก็ได้ รูปก็ประมาณเท่านี้แหละนะประมาณนี้นะเราปรับตรงนี้ได้ ต่อมา content นะมันห่างเห็นไหมมันห่าง ให้มันต้องมี space เลยก็ได้ให้เหลือศูนย์นะจะให้เหลือศูนย์เนี่ยชิดกันเลย เรียบร้อย ส่วนรูปเนี่ย image เดี๋ยวนะมันมีไม่ว่านี่อะ border ก็คือให้มันมีขอบไหม เช่นให้มีขอบรูปภาพแบบนี้ เราก็ใส่ได้ ส่วนใหญ่ก็ใส่เป็นโซนี่แหละ solid เราก็จะโค้งไหม รูปจะโค้งหน่อยไหมจะใส่โค้งก็แล้วแต่นะ ตัวนี้ border color ส่วนใหญ่ก็จะสีขาวไม่ก็สีเทาอาจจะสีเทาจางๆหน่อยๆก็ได้แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ที่จริงแล้วจะเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือใส่ลิงก์กับใส่ฟอนต์ ฟอนต์เนี่ยเราจะเปลี่ยนฟอนต์นะฟอนต์ให้เราไปที่คำว่า content เราเรียกtypography ตรงเนี้ย กดดินสอ ให้เราเลือกเป็น Noto Sans ไทย เราใช้ฟอนต์นี้ทั้งเว็บนะ กดคลิกมาก็จะเปลี่ยนไป ฟอนต์ก็จะเปลี่ยน แต่ content มันมีสองส่วนนะ มันมีส่วนชื่อ title แล้วก็ description ก็เปลี่ยนtypography ด้วยที่ description Noto Sans Thai โอเคคราวนี้สวยงามแล้วกดอัปเดต คราวนี้ไปดูหน้างานกัน โอเค พอมาดูหน้างานแบบนี้ รูปยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราทำให้รูปดีกว่านี้นะ ก็มาปรับรูป Image นะ อาจจะมาปรับที่ Content แล้วก็รูป ให้มันใหญ่ขึ้น กดอัปเดต คราวนี้ไปดูที่หน้าเว็บ โอเค ดีขึ้นละ เรียบร้อย ต่อมาคนอื่นทำไงต่อ คนอื่นทำไงต่อเหรอ ง่ายมาก ที่เราทำไว้อะ เราทำแบบไล่ลงมาเรื่อยๆ ถูกไหม ยาวลงมาเรื่อยๆเลย คนต่อมาทำยังไง คนต่อมาทำง่ายมากเลย ก็คือ copy มาเลย กดคลิกขวา แล้วเลือก duplicate เนี่ยมันก็ไหลลงมา เราก็เปลี่ยนทีละคน ทีละคน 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 เข้าใจใช่ไหม น่าจะเข้าใจ อันนี้ลบไปให้ก่อน ต่อมาใส่ลิงก์ ก็กดไปที่ดินสอเหมือนเดิมแหละ แล้วก็ใส่ลิงก์ตรงนี้ ให้เราใส่ลิงก์ตรงนี้ลงไปเลยนะ ลิงก์ตรงนี้ลงไปเลย แล้วกด link option แล้วก็ติ๊กคำว่า Open New Window แล้วกดอัปเดต เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการทำแผนผังโครงสร้างขององค์กรนะ